ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ นี่นัดกับอาจารย์ออสการ์ไว้นะคะเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าหายไปไหนค่ะ เดี๋ยวไปลองเดินหาก่อนนะคะ What are you doing over here? I've been waiting for you. นี่อาจารย์ออสการ์มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะเออรออาจารย์ออสการ์อยู่ตรงนู้นค่ะ
你好，我以为这是真的恐龙蛋。ผมคิดว่านี่คือไข่ไดโนเสาร์จริง
Oh no, the real 65 million years ago dinosaur eggs over there. ไข่ไดโนเสาร์ที่อายุ 65 ล้านปีอยู่ด้านนู้นค่ะ
ออกมาเลยค่ะจากไข่อันนี้ค่ะออกมาเลยค่ะ
There are dinosaur models. The sizing are real and they are movable. นี่นะคะที่นี่นะคะมีหุ่นจำลองของไดโนเสาร์ค่ะ ซึ่งขนาดเท่าของจริง แล้วแถมที่สำคัญนะคะ ยังสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยค่ะ
有好多恐龙啊！我想带回家。มีไดโนเสาร์เยอะมากเลยครับผมเอากลับบ้านครับ ได้ไหมครับ
จะเอากลับบ้านจริงๆเหรอคะ แล้วจะเอากลับไปยังไงอะคะ
คิดกลับไปนะครับ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี